ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmer thailand dot com นะครับ อยู่ในส่วนของ Yii Framework Through Training นะครับสำหรับวิดีโอ ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างโมเดลใน Yii Framework สอง กันนะครับ โอเค ตอนนี้เราติดตั้ง Yii Framework สอง ในเวอร์ชันที่เป็น Basic นะครับ เราก็จะได้หน้าแอปพลิเคชันลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ในการที่เราจะไปสร้างโมเดลนะครับ ตอนนี้เราได้สร้างตารางนะครับ ที่มีชื่อว่า post เรียบร้อย นะครับ ผมก็จะไปตกแต่ง post นิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการ ใส่คอมเมนต์นะครับ ผมจะเลือกสอง field นี้แล้วก็ change จากนั้นใส่คอมเมนต์นะครับ หัวข้อ แล้วก็ อันถัดมาก็จะเป็น รายละเอียดนะครับ แล้วก็เซฟลงไป นะครับ ซึ่งจะใช้ภาษาไทยนะครับ เห็นว่ามันจะมีภาษาไทยโผล่ขึ้นมานะครับ ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะใช้ Gii Generator นะครับ ใน ตัว Yii Framework ของเรานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เท่ากับ Gii ไม่ใช่กูนะครับ Gii นะครับ โอเค มันก็จะ welcome นะครับ สู่การสร้าง generate ในลักษณะต่างๆ ผมก็จะ generate โมเดลขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คลิกที่ start นะครับ model generator นะครับ โอเคนะครับ ก็ ใส่ชื่อ table นะครับ พิมพ์ p นะครับ มันจะขึ้น post มาให้เรานะครับ ก็คือเราเชื่อมต่อ database ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ model class ก็ post นี่แหละนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ อย่าลืมมาติ๊กตรงนี้ครับ generate labels from D B comments นะครับ ก็คือมันจะเอา comments ที่เราใช้เป็นภาษาไทยนะครับ generate ให้เรา นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ preview นะครับ แล้วก็กด generate นะครับ เพื่อสร้างโมเดลนะครับ ไปดูใน ไอ ดี อี ของเรานะครับว่า โมเดลโผล่ขึ้นมาไหม post นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา ก็จะเห็นลักษณะนี้นะครับ จะเห็นว่าในส่วนของ attribute labels นะครับ ก็จะเป็น ภาษาไทยตามที่เราได้ใส่คอมเมนต์เข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ ง่ายมากครับ นี่คือหน้าตาของ โมเดลนะครับ ก็ ไม่เยอะนะครับตัวคลาสนะครับ มีแค่นี้เองนะครับ มี สาม ฟังก์ชันนะฮะ นะมีสาม method นะครับ มีสาม method แค่นั้นเองนะครับ เล็กๆนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ โอเค อันนี้ก็คือการสร้างโมเดล นะครับ โดยใช้ Gii Generator ใน Yii เวอร์ชันสอง ของเรานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นแนวทางนะครับในการ พัฒนาแอปพลิเคชันต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามพวกเราใน programmer thailand dot com นะครับ ก็อย่าลืมสนับสนุนพวกเรานะครับ หรือสิ่งเล็กๆน้อยๆน้ำใจจากทุกท่านนะครับ ก็เป็นแรงขับเคลื่อนให้พวกเราได้ พัฒนาสื่อการเรียนรู้ต่อไปนะครับ เพื่อให้โปรแกรมเมอร์ หน้าใหม่ๆนะครับ ได้สามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ พัฒนา ไอ ที ในบ้านเราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ